ก็สวัสดีครับ วันนี้มาดูดำน้ำยิงปลานะครับผม วันนี้ก็มาลงที่อ่างแม่ถางนะครับผม จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้เรามาถึงก็ประมาณ9 โมงนะครับผม เราแต่งตัวแล้วก็ลงเลยนะครับผม วันนี้เราลงฝั่ง ข้างบนนะครับ ฝั่งกระชังนะครับผม มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ ปลาอะไรหรือเจอปลาอะไรบ้างนะครับ ครับมาชมกันเลยครับผม มาดูจังหวะแรกกันนะครับผม เราก็จะข้ามน้ำมาแล้วครับปลานะครับผมปลาชะโดนะครับ หัวแรกครับจ้องแล้วครับผมเราก็เล็งไว้นะครับหันข้างแล้วเราก็ยิงเรียบร้อยนะครับผม โดนจุดนะครับมาชมช้าๆอีกรอบครับ ไม่นะครับน็อกเลยครับผม ปลาชะโดตัวแรกเลยนะครับผมนี่นะครับ ใสไม่ใหญ่นะครับ มาชมจังหวะต่อไปกันเลยนะครับผม ดำลงไปครับผม น้ำก็เริ่มขุ่นนะครับเริ่มขุ่นนะ แต่ก็มองเห็นอยู่ครับ ดำลงไปแล้วก็รอครับก็สูบผ่านมาครับ2 ตัว 3 ตัวตัวใหญ่ครับเล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับนี่นะครับ กระสูบนะครับไซโลครับตัวนี้ครับผม นี่นะครับ ถึงตัวที่2แล้วนะครับผม นี่นะครับ กระสูบไซโลนะครับผมมีเยอะนะครับกระสูบครับแต่ว่าตัวมันน้อยนะครับหางกุดด้วยครับหางเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ครับหางมันปลายหางมันงองอ ครับแล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ลืมกดถ่ายครับผมนี่นะครับ เป็นชะโดนะครับผม นี่นะครับชะโดนะครับ วันนี้ลืมกดถ่ายนะครับมาชมจังหวะต่อไปเลยนะครับผม ดำลงไปครับเงยไปครับเจอปลานิลพอดีนะครับพอนี้นะครับ เล็งตามแล้วครับแล้วยิงเรียบร้อยครับมาดูช้าๆอีกรอบครับนี่ครับ กำลังจะหนีผมนะครับแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ไซส์โลกว่านะครับผม อันนี้นะครับ กิโลกว่า ตอนที่เราลงครั้งแรกนะครับเราก็จะลอยกระติกข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งของกระชังนะครับผมระยะทางก็600 เมตรถึง700นะครับผม ข้ามไปอีกฝั่งนะครับ ปีนี้เจอปลานิลเยอะนะครับผม ปกติที่ปีที่ผ่านมาไม่ค่อยเจอนะครับ ครับมาชมจังหวะต่อไปกันเลยครับผม ดำดิ่งลงไปครับผม ตรงจุดนี้ไมลาบเยอะเหมือนกันนะครับ ดำลงไปเรื่อยๆครับโอ้โหนี่นะครับผม เจอฝูงกระสูบครับนี่ครับ เยอะมากครับฝูงนี้ครับ น่าจะเป็นร้อยนะครับผมนี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ไซส์น่าจะ6-7 ขีดเนี่ยครับ ไม่ถึงกิโลนะครับผม เยอะครับจุดนี้ สายเบ็ดน่าจะชอบนะครับนี่ครับ นี่นะครับว่ายวนไปวนมานะครับ ถ้ายิงก็น่าจะยิง ไอ้ตัวหนึ่งสองตัวก็น่าจะแบบหายหมดนะครับปลากระสูบนะครับ นี่นะครับ มาใกล้ๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ครับมาชมจังหวะต่อไปกันเลยครับผม ดำลงไปครับบางจุดก็ น้ำก็ใสอยู่นะครับผม บางจุดก็น้ำขุ่นนะครับ อาจจะโดเหมือนเดิมครับเพราะว่าขยับไป ไม่ไกลมากนะครับจากจุดที่เมื่อกี้ดำเจอกระสูบนะครับน่าจะฝูงเดียวกันนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้เหมือนจะใหญ่นะครับ <laughs> เกือบจะยิงครับผม แต่มันก็เล็กอยู่นะครับ เราเลยไม่ยิงครับ มาแล้วครับเล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ มาดูช้าๆอีกรอบครับผม เรียบร้อยครับนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวน้อยนะครับโลกว่าครับผมมาชมจังหวะต่อไปกันเลยครับผม ถึงจุดก็รอนะครับผม น้ำขุ่นจะตามมานิดหน่อยนะครับผม มาแล้วครับปลากายครับโอ้โหผ่านไปครับปลานิล3ตัวครับเล็งไว้แล้วครับยิงตัวไหนดีครับตัวบนแล้วกันครับเรียบร้อยครับผม พอดีว่าผมไม่เห็นปลากายนะครับนี่นะครับปลากายลอยอยู่ด้านบนนะครับผม ในกล้องเห็นนะ คนไม่เห็นนะครับผม เลยได้ปลานิลแทนนะครับผม เสียดายปลากายครับผมนี่นะครับ นะครับเป็นปลานิลนะครับปลานิลตัวเมียนะครับผมตัวไม่ใหญ่ ใส่เกือบโลครับผม แต่เสียดายปลากายครับไม่เห็นนะครับถ้าเห็นนี่โอ้ ลั่นปลากายไปแล้วครับผม มาครับมาชมจังหวะต่อไปกันเลยครับผม มาแล้วครับชะโดครับเว็บไปแล้วครับผมเล็งไว้ก่อนนะครับ ต้องตามสักหน่อย นี่นะครับเล็งไว้ครับ เล็งไว้ครับแล้วก็ยิงเรียบร้อยนะครับดูช้าๆอีกรอบครับนี่ครับ เรียบร้อยครับผม ชะโดนะครับผม ใส่นี่ก็2ประมาณ โลกว่าถึง2โลครับ มาชมจังหวะต่อไปกันเลยครับผม วันนี้เราก็ ยิงยาวเหมือนกันครับผม นะครับดำลงไปแล้วก็เลื้อยไปข้างหน้านิดนึงครับ แล้วเราก็รอครับผม มาแล้วครับปลาเพียครับเล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับถ้ามานิ่งๆแบบนี้ ดูช้าๆครับนี่นะครับ ไม่เหลือนะครับถ้ามาระยะนี้นะครับผม ระยะ2 เมตรนี่ เรียบร้อยครับผมนี่นะครับ ใส่3 โลขึ้นนะครับผม ใส่นี้ครับ ตัวใหญ่นะครับผม ปลาเพียอ่างแม่ถางตัวใหญ่นะครับ3 โลอัพทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ นี่อ้วนเหมือนกันครับผม อ้วนมากครับตัวนี้ครับ ดูท้องครับดูสันหลังมันนะครับผม ตัวนี้น่าจะ4 โลกว่านะครับตัวนี้4 โล 1 4 โล 2นี่ครับนี่ครับ อ้วนตบเลยนะครับผม นี่นะครับ นู่นนะครับฝั่งนู้นจะเป็นกระชังนะครับผมกระชังเลี้ยงปลานะครับผม นี่นะครับ ถ้ามานิ่งๆแบบนี้ก็ เสร็จแล้วครับยิงถ้าตัวใหญ่แบบนี้คือยิงไม่พลาดครับ ครับเรา หลังจากที่เราได้ปลาเพี้ยใหญ่ไปนะครับเราก็ดำต่อไปครับผม จุดนี้เหมือนน้ำจะใสนะครับผม ดำลงไปแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับผม เราก็รอเหมือนเดิมครับ มาแล้วครับซ้ายมือครับเล็งไว้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับผม มาดูภาพช้าๆกันครับนี่นะครับ เข้ามาสวยๆเลยนะครับผม ปลานิลนะครับนี่ครับไซโลกว่านะครับ ประมาณโลครึ่งเนี่ยครับผม ประมาณนี้เป็นปลานิลหลุมนะครับถ้าปลานิลหลุมมัน จะหน้าแก้มหรือแดงๆแบบนี้นะครับผม มาชมจังหวะต่อไปกันเลยครับผม มาดูว่าเราจะเจอปลาอะไรอีกครับผม วันนี้ดูเหมือนจะลกนะครับผม เมื่อเลยจุดลกไปก็จะโล่งนะครับเราก็จะรอตรงจุดนี้เลยนะครับผม นี่นะครับน้ำขุ่นเข้ามาหาครับผม ยังไม่ขยับนะครับ สูบมาผ่านไปหนึ่งตัวปลานิลมาครับเล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับเป็นปลานิลตัวเมียนะครับผม นี่นะครับ ระยะนี้เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ ไม่ถึงโลนะครับ ครับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมของวันที่7 กุมภาพันธ์นะครับย้อนหลังไปนะครับผม จริงคลิปผมมีเยอะนะครับแต่ไม่มีเวลาลงนะ หาเวลาลงนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับปลานิลไซส์สวยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว ที่เข้ามาสวยๆนะครับผม ครับถ้าอย่างนี้ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ